ในคลิปนี้นะครับในตอนนี้นะฮะ ก็จะพูดถึงขั้นตอนนะครับ ของการพิจารณานะครับเรื่องร้องเรียน นะครับว่า เมื่อผู้ใช้ไฟฟ้านะครับหรือท่านเองเนี่ยนะครับมีความประสงค์จะยื่นเรื่องร้องเรียนนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมพูดไปใน EP ที่แล้วนะครับต้องใช้กระบวนการนี้ ระยะเวลาทั้งหมด60วัน อันนี้เราก็จะแบ่งออกเป็น30วันแรกกับ30วันสุดท้ายนะครับว่า ในขั้นตอนเหล่านี้เนี่ยจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับตามระเบียบนะครับของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับ แน่นอนครับว่า เมื่อ เราจะยื่นนะครับเราก็ต้องมีการกรอกแบบฟอร์มนะครับ ของ สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน นะครับซึ่ง การกรอกแบบฟอร์มนะครับก็จะมีกรอกแบบฟอร์มยื่นมาพร้อมกับเอกสาร หลักฐานพยานเอกสารนะครับเกี่ยวกับการโต้แย้ง นะครับหรือเกี่ยวกับข้อพิพาทกับการไฟฟ้าหรือผู้ให้บริการไฟฟ้านะครับ ซึ่ง หลังจากที่ยื่นมาแล้วนะครับคณะกรรมการ สำนักงานกำกับกิจการพลังงานประจำเขตเนี่ยรับเรื่องร้องเรียนนะครับก็ใช้ระยะเวลานะครับแน่นอนครับก็ใช้ระยะเวลา60วันครับ2เดือน นะครับ เมื่อยื่นแล้วนะครับก็ภายใน30วันแรกนะครับทางสำนักงานกกพ.ก็จะมีหนังสือแจ้งไปยังผู้ถูกร้องนะครับก็คือการไฟฟ้า นะครับหรือผู้ให้บริการไฟฟ้า นะครับเพื่อเข้าชี้แจงภายใน1เดือนหลังจากรับเรื่อง นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับข้อเท็จหรือข้อจริงและเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับแล้วก็จะส่งให้กับทางคณะกรรมการผู้ใช้ พลังงานประจำเขตเนี่ย เข้าประชุมปรึกษาหารือนะครับเพื่อจะตั้ง ผู้ไกล่เกลี่ยจากกรรมการนะครับไปไกล่เกลี่ยไปเจรจาไกล่เกลี่ยระหว่างผู้ใช้ไฟฟ้ากับการไฟฟ้า นะครับที่ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับถ้าไกล่เกลี่ยแล้วสำเร็จ นะครับทั้งสองฝ่ายยุติ นะครับก็จะมีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันนะครับคู่กรณีก็จะมีการลงนามนะครับในบันทึกข้อตกลงสัญญาประนีประนอมนะครับ กำหนดระยะเวลาในการดำเนินงานดำเนินการเช่นต้องมีการแก้ไขภายในวันนี้ให้แล้วเสร็จ นะครับมีการชี้แจงอันนี้ก็จะยุติอย่างไรนะครับต้องมีเงื่อนไข อาจจะเป็นสัญญาแบบมีเงื่อนไขก่อนหลัง เมื่อการไฟฟ้า ดำเนินการตรงนี้เสร็จแล้วก็จะถอนเรื่องแต่ถ้าไม่เสร็จก็ดำเนินการ ก็ต้องให้มีการดำเนินการต่อไป นะครับแต่ถ้ากปข.นะครับคณะกรรมการเนี่ยเข้าไปไกล่เกลี่ยแล้วไม่สำเร็จนะครับก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่ง นะครับทางเลือกที่2ก็คือ คณะกรรมการ ผู้ใช้พลังงานเขตนะครับก็จะ เมื่อรู้ว่าไม่สำเร็จแล้วนะครับก็จะนำเรื่องนี้เข้ามาพิจารณาเรื่องร้องเรียน นะครับแล้วก็จะมีการลงมติทำคำวินิจฉัยนะครับกำหนดระยะเวลาดำเนินการต่อไป นะครับโดยส่งให้ สำนักงานคณะกรรมการ กำกับกิจการพลังงานประจำเขตแจ้งคำวินิจฉัยและแจ้งสิทธิ์ของผู้ร้องเนี่ยนะครับในการอุทธรณ์นะครับในการอุทธรณ์ นะครับสิทธิ์ของผู้ถูกร้องนะครับหรือสิทธิ์ของการไฟฟ้าหรือสิทธิ์ของผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เพื่อจะโต้แย้ง ในคำวินิจฉัยของ ที่เกิดขึ้นของ คณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขตนะครับภายใน7วัน ครับหลังจากยื่นแล้วนะครับหลังจากที่มีการ เข้ามาประชุมแล้วไม่สำเร็จในจัน7วันนะครับก็จะส่งเรื่องให้แจ้งคำวินิจฉัยนี้ไปนะครับ ก็จะออกมาเป็น2ทางนะครับทางแรกก็คือแจ้งสิทธิ์นะครับของผู้ร้องก็คือผู้ใช้ไฟฟ้านะครับหากไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยนะครับของคปข.นะ ของคปข.นะครับของคณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขตเนี่ย ก็สามารถยื่นอุทธรณ์นะครับยื่นอุทธรณ์นะฮะหลังจากนั้นอีก30วัน ต่อ คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ใหญ่นะครับหรือสำนักงานหรือบอร์ดใหญ่นั่นแหละนะครับ ที่เราเรียกว่ากกพ.นะครับภายใน30วันนะครับแต่อีกทางหนึ่งนะครับก็คือสำนักงานกกพ.ประจำเขตเนี่ยก็จะแจ้งสิทธิ์ นะครับไปยัง ผู้ถูกร้องก็คือการไฟฟ้าหรือผู้ให้บริการไฟฟ้าเนี่ยนะครับหากไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยเนี่ยนะ หากไม่เห็นด้วยก็ให้แจ้งทางกลับมานะมาทางคปข.ทราบนะครับ แล้วก็หรือหากไม่ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของคปข.ได้นะครับภายในระยะเวลาที่กำหนดนะ ก็ถือเป็นการโต้แย้งต่อคำวินิจฉัยคือให้กำหนดไว้เช่น บอกว่าให้ไปปรับปรุงแก้ไขภายใน7วันต้องมีหลักฐานพยานภายใน7วันอย่างนี้นะครับกลับมานะแต่ไม่ทำก็เป็นการที่ไม่ปฏิบัติตามนะครับก็เป็นเรื่องของการงดเว้นการ ทำการ นะครับซึ่งเป็นการ ปฏิเสธคำวินิจฉัยอยู่แล้วในตัวนะครับ หลังจากนั้นต่อมาครับทางแรกนะครับเมื่อสำนักงานกกพ.แจ้งสิทธิไปทางผู้ใช้ไฟฟ้าแล้วผู้ใช้ไฟฟ้าก็อุทธรณ์ภายใน30วันแล้ว นะครับประธานกกพ.นะครับก็จะสั่งการมายังสำนักงานกกพ.เขต นะครับเพื่อที่จะให้ฝ่ายส่งเสริมการมีส่วนร่วมและคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยนะครับ ในฐานะเลขาคณะกรรมการอนุกรรมการนะครับนำเรื่องเข้าคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาต่อไป นะครับหลังจากที่นำเข้าสู่คณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้ใช้พลังงานพิจารณาและมีมตินะครับ มีมติอะไรแล้วเนี่ยก็ส่งกลับไปให้ สำนักงาน ส่งให้ คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือบอร์ดใหญ่เนี่ยนะพิจารณาครั้งหนึ่ง นะครับแล้วสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานก็จะแจ้งมติ ของ บอร์ดใหญ่หรือกกพ.นะครับไปยังผู้ร้องหรือผู้ถูกร้องนะครับและประธานกปข.แจ้งสิทธิการฟ้องต่อศาลปกครองภายใน90วันเห็นไหม60วันผ่านไปละ7วันบวกเข้าไปละนี่ก็เหลืออีก3เดือนคือ90วันนะครับว่า ผู้ถูกร้องนะครับการไฟฟ้าเองเนี่ยนะครับหรือผู้ให้บริการไฟฟ้าหรือผู้ใช้ไฟฟ้าหรือผู้ร้องเนี่ยสามารถ นำเรื่องนี้นะครับไปฟ้องต่อศาลปกครองนะครับภายใน3เดือน นะครับหากว่าผู้ร้องนะครับหรือประชาชนผู้เดือดร้อนผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยหรือการไฟฟ้าไม่เห็นด้วย นะครับกับคำวินิจฉัยนะครับของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือบอร์ดใหญ่เนี่ยไม่เห็นด้วยก็สามารถไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครองได้ภายใน90วัน นะครับทางสำนักงานกกพ.เขตก็จะมีหนังสือ นะครับซึ่งส่งมาจากสำนักงานกกพ.ใหญ่เนี่ยส่งมาแล้วมีหนังสือแจ้งไป นะครับนั่นก็เป็นหลักฐานในการนำไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครองได้ นะครับ หรือไปอีกทางหนึ่งนะครับหลังจากที่สำนักงานกกพ.แจ้งสิทธิ์แล้วนะครับไปทางการไฟฟ้าหรือผู้ให้บริการไฟฟ้าแล้วไม่เห็นด้วยนะครับ ก็ ปรากฏว่า อีกนิดหนึ่งนะครับการไฟฟ้าก็ไม่ทำตามนะครับก็ กับประธานกกพคปขนะก็มีหนังสือแจ้งไปยังประธานกกพนะครับก็เข้าสู่กระบวนการ เหมือนขั้นตอนที่แล้วนี่แหละครับก็คือประธานกกพส่งให้ประธานกกพเพื่อสั่งการไปยังสำนักงานกกพนะครับ นะเพื่อส่งเรื่องให้กับอนุกรรมการ นะครับคุ้มครองสิทธิ์ต่อไปแล้วเข้าสู่กระบวนการในการ มีมติและแจ้งไปทางกกพกกพก็แจ้งกลับมาให้สำนักงานกกพเพื่อแจ้งสิทธิ์ในการไปฟ้องศาลปกครองต่อไป นะครับพูดกันง่ายๆนะครับว่ากระบวนการเหล่านี้นะครับ ในเรื่องของการพิจารณาเรื่องร้องเรียนนะครับถ้าจบได้นะครับถ้าจบได้ใน การไกล่เกลี่ยของคปข.นะครับก็จบ แต่ถ้าจบไม่ได้นะครับก็ผู้ใช้ไฟฟ้าหรือผู้ร้องก็สามารถที่จะ ทำหนังสืออุทธรณ์นะครับ ขึ้นไปยัง ที่ผ่านคปข.เนี่ยนะครับขึ้นไปยังคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานก็จะส่งเข้าสู่อนุกรรมการคุ้มครองสิทธิ์นะครับอนุกรรมการคุ้มครองสิทธิ์ก็พิจารณาแล้วนะครับก็มีมติอย่างไรก็ส่งกลับมาให้ คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเนี่ยมีหนังสือแจ้งไปที่สำนักงานกกพ.เขตเพื่อจะส่งหนังสือเนี่ยต่อให้กับทาง ประชาชนผู้เดือดร้อนผู้ใช้ไฟฟ้าและผู้ถูกร้องกิจการไฟฟ้าหรือผู้ให้บริการไฟฟ้าเนี่ย นำเรื่องนี้นะครับถ้าเขาได้รับมติแล้วเขาไม่พอใจเขาก็สามารถที่จะยื่นฟ้องต่อศาลปกครองภายใน90วันหรือภายใน3เดือนหลังจากนั้นได้ครับ นี่ก็เป็นกระบวนการในขั้นตอนของการพิจารณาเรื่องร้องเรียน นะครับแต่โดยส่วนใหญ่นะครับก็ประมาณ 70% ถึง 80% นะครับ ก็จะยุติได้ในขั้นตอนของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับของคณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขต ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับหรือแม้แต่อาจจะเป็นการอุทธรณ์นะครับถ้าอุทธรณ์ต่อกกพ.ก็จะยุติในขั้นตอนนั้นนะครับ นะจะไปสู่ขั้นตอนในการฟ้องศาลปกครองเนี่ยก็มีครับแต่ก็ไม่เยอะนะมีน้อยนะครับส่วนใหญ่ก็จะคุยกันได้นะครับจบภายในการไกล่เกลี่ย นะครับนี่ก็เป็นขั้นตอนการพิจารณาเรื่องร้องเรียน นะครับ ท่านใดมีคำถามนะครับ ก็ฝากคำถามไว้ได้นะ ในช่องทางสื่อโซเชียลที่ผมได้แชร์และโพสต์ไปนะ ถ้าท่านเห็นว่าดีมีประโยชน์ต่อผู้ใช้ไฟฟ้าผู้ใช้มิเตอร์ ทั้งเป็น 10 ล้านท่านในประเทศไทยเนี่ยก็แชร์กันต่อๆครับ เพื่อเป็นวิทยาทานและความรู้นะครับ เป็นวิทยาทานและความรู้ให้กับท่านอื่นต่อไป เพื่อจะรู้สิทธิ์ของตนเอง เพื่อจะคุ้มครองสิทธิ์ของตัวเองให้ได้ถูกด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คงจะหมดเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ